ทุกคนวันนี้ลุงได้มันสดๆมา เรามาทำมันเผากินกันดีกว่า
เราก็พามาขุดมันที่ฟาร์มจิ๋วของเราก่อน มันของเราแปลกประหลาดที่สุดในโลกไม่มีต้นออกมาเลย <laughs> พื้นดินเราก็เป็นมูลไส้เดือนดูสิ นี่เจอมันแล้ว ขุดขึ้นมาเลยดีกว่า โอ้โห หัวใหญ่นะเนี่ย <laughs> ดูซิ ไปล้างทำความสะอาดสักนิดนึง นี่โอ่งมังกรก็มา เอาล้างนั้นหน่อย ขัดขัดถูถู นี่เราใช้สกอตไบรท์ด้วย ขัดเศษดินให้มันออกให้หมดเลย เอาให้แหลมเอาให้สะอาดแหม และนี่ครัวจิ๋วของเราต้องมีอุปกรณ์พิเศษนิดนึง นี่คืออะไรรู้ไหม มันคือฟลอยด์ไง ถ้าเราไม่อยากให้ผิวมันมันไหม้นะ เราต้องใช้ฟลอยด์ห่อด้วย แล้วเนื้อมันน่ะมันจะฉ่ำหวานนุ่มละมุนลิ้นเลยนะ จากนั้นเราก็ตั้งไฟนี่ แล้วก็เผาโลดเลย เผาเลย ขอเติมไฟนิดหนึ่งแรงไม่พอ ทีนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ นี่ แล้วเราก็มาดูมันเผาของเราเบนนี่ฮารุกะ ฮ่าฮ่า แกะออกมาเลย ดูผิวสวยหอมคาราเมล ป๊าบ เอ้า มันม่วงนี่นะ มันม่วงก็ไปนอนสิ ไม่ใช่ นี่มันคือมันเผา นี่เบนนี่ฮารุกะของจริง กับเบนนี่ฮารุกะจิ๋วของเรา น่ารักไหมล่ะ กินกันอิ่มถึงพรุ่งนี้เลย
ฝากครัวจิ๋วของลุงไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ